เหล็กกระเด็นมา
อุ้ยไปทางไหนดีอ่ะ
เหล็ก กระเด็นมา ไม่อ้าวอ้าวตาย
อุ๊ย
เอาละครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Roblox นั่นเอง ก็มีน้องๆหลายคนนะครับ อยากจะให้พี่เล่นเกม Roblox วันนี้นะครับ ก็เลยกลับมาเล่นกันให้ดูสำหรับตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กับโหมดที่เป็นภัยพิบัติธรรมชาตินะครับผม เฮ้ย อะไรวะเนี่ยใครเฮ้ยใครดีด เอ้าใครกระโดดเตะวะเนี่ยโอ้โหตกใจหมดเข้าเรื่องกันต่อ <laughs> ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับผม แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดตอนหน้ากันนะครับ ตอนนี้นี่จะบอกว่าเราก็เล่นกับแฟนของเรามา แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะลิสาจังเวิลด์ค่ะ
ตอนนี้ก็
ตอนนี้หัวเขาล้านอ่ะ
อ๋อทำไมหัวล้านอย่างนั้นน่ะ
โดนพายุด่านเมื่อกี้มันเป่าหัวอะ
อ๋อ แล้วตอนนี้เราจะไปแอบที่ไหนกันดีอู้ตึกสูง เฮ้ยภัยพิบัติกำลังจะมาแล้ว
อุ้ยเร็วเร็ว
เร็ว เข้าอาคาร
ก็จะประกาศแล้วว่ามีอะไร
เราก็ต้องเอาชีวิตรอดนะครับ จากภัยพิบัติที่เรากำลังจะเจอ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจออะไร เฮ้ยทำไมหมอกมันหนาแบบเนี้ย
อุ้ยด่านนี้เขาบอกว่ามีอะไรอ่ะ
ยังไม่บอกเลยแต่ว่าอากาศมันเริ่มจะ เฮ้ย ความหนาว
อุ้ย
ความหนาว
อุ้ย
เราต้องหาที่กำบัง
อุ้ยเราต้องไปไหนพี่อบอุ่นเหรอ
ใช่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 ในนี้น่าจะเป็นที่อบอุ่น
อุ้ยตรงไหนอ่ะ
นี่แหละ อยู่ในนี้เนี่ยแหละ
ไปไหนพี่
อยู่ใกล้ๆกัน จะได้อบอุ่น
อยู่ในนี้นะอ๋อใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
ตามมาตามมา เฮ้ย ตามมา เอ้า
อุ้ยเขาตาย
เต็ง เต็ง
เจนเขาตาย
เต็งตาย
<laughs>
นี่ เรากอดกันหน่อย
ทำไมตายอ่ะ
สงสัยความอบอุ่นไม่พอ
สงสัยหนาว
<laughs> นี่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 เฮ้ยเฮ้ยกระจกจะหลุด
หนาวตาย เดี๋ยวเขาขึ้นไปดู
เฮ้ย พวกแกมาอยู่รวมกันเยอะเกิน อุ้ยอุ้ยเฮ้ย ยังไง เฮ้ยเฮ้ย หนาว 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 เดี๋ยว
รอดไหม
ยังลงข้างล่าง เฮ้ย คนอยู่ไหนหมดวะเนี่ย มาอบอุ่น มากอดกัน มากอดกัน
พายุหิมะ
อยู่ ใกล้ๆกันหน่อย นี่ โอ้ย มันเหยียบหัวเขาเฮ้ย ดูดิ โอ้ย เฮ้ย จะไปไหนแล้ว เดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอก เฮ้ย เพื่อนไปแล้ว โอ้ย ต่อหน้าต่อตา เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ข้างบนขึ้นไม่ได้ โอ้ย ยังไง อ้าว เพื่อน เดี๋ยว เรามาอยู่ด้วยกัน
สู้ๆนะ
เรามาอยู่ด้วยกันก่อน อบอุ่น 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 เอ้ย อยู่ด้วยกันสิ นายอย่าเพิ่งไปไหน เฮ้ย อย่าทิ้งเรา อย่าทิ้งฉัน ไม่ ตาย เตงหนาวตายโถ่เอ้ย
ตายเหรอ ทำไมตายอ่ะ
เพื่อนมันไม่ยอมให้กอด <laughs> นี่ไง ผมกลับมาแล้วนี่
นี่ เขามีผมแล้ว เดี๋ยวมารอดูด่านต่อไป
โอ้โห เหลือคนเดียว
เก่งจังเหลือคนเดียว
แล้วดูอาคารนี่พังหมดเลยเนี่ย
มาดูด่านต่อไปกัน
อุ้ย มีกระดูกด้วย ดูดิ ตัวเนี้ย skin โคตรเท่เลย
อุ้ย
อุ้ย อะไรเนี่ย เซิร์ฟเซ็นทรัล
เซิร์ฟเซนทรัล
โอ้
มา โอ้
เป็นที่สำหรับ
เป็นชายหาด
ใช่ที่สำหรับการเล่นเซิร์ฟ
เราจะไปร้านข้างหน้าเนี่ย
เหรอเดี๋ยวไปด้วยไปด้วยนี่ทุกคนมันมาที่นี่กันหมดอะเฮ้ยเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยข้างบนท้องฟ้าเป็นอะไรไม่รู้
เขากลัวเดี๋ยวตัวเองอยู่ชั้นหนึ่งกันดีกว่า
เอ้ยอยู่ชั้นหนึ่งดีกว่าท้องฟ้าแปลกๆทอร์นาโด
อู้ทอร์นาโด
เฮ้ย ด้านหน้า
อู้
ลมมาหนีหนีหลบหลบนี่
เฮ้ยไปไหนดีอ่ะ เต็งหนีอย่าให้อยู่ทางเดียวกัน
ใช่ใช่
กับพายุนะ
เฮ้ยมันลอกแผ่นเป็นทีละแผ่นเพื่
อุ้ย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 
อนตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> เต็งอยู่ไหน
เขาอยู่ชายหาดแล้วเนี่ย
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพายุมาใกล้โอ้เจ็บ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 
เขาอยู่ชายหาด ถ้ามันมาเราก็ต้องหนีนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแต่มันมาแล้วระวัง
มากระจายกระจายกระจายกำลัง
มันนี่มันนี่
เฮ้ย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 เพื่อนตายเพื่อนตายเฮ้ยอย่ามาทางนี้ดิเฮ้ยมันมาทางนี้
อุ้ยไม่ไม่ไม่ ระวังนะ
เต็งมันมาทางนี้เฮ้ยเฮ้ยหนีเพื่อนหลบไป <laughs> เขาอยู่กับอีกคนนึงมันมาแอบ
โอ้ อุ้ยระวังนะ มันแรงมาก
หลังเกาะ
รอดไหม
รอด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 อยู่ตรงนี้สบายเลยนี่โอ้ยมันไปฟากนู้น
เขาจะรอดไหมเนี่ย
คนละฟากกับเขาโหแล้วมันพัดบันไดคนไม่ต้องขึ้นไปด้านบนเลยอะดูดิขึ้นไม่ได้เลยอะ
เออเขาขึ้นไม่ได้
เฮ้ยรอดเย้
อุ้ยรอดคนรอดเยอะคนรอดเยอะ
<laughs> คราวนี้คนรอดเยอะน่าจะแบบไม่ยากมากนะ
ใช่
ดีใจไหม
ดูข้างล่างดิโหดูดิเอง
<laughs> รอดชีวิตแต่ว่าไม่ได้อยู่ใกล้กันนะเมื่อกี้ <laughs> เขาทิ้งตัวเองอ่ะเมื่อกี้
ต่างคนต่างเอาชีวิตรอดใช่ตัวเองทิ้งเขา
<laughs> บ้าไม่ใช่
แต่เขาก็รอดนะอุ้ยด่านต่อไปดูดิ
เรฟวิ่ง
เนี่ย
ไหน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 
เป็นเหมือนสนามแข่งรถอ่ะ
อ๋ออุ้ยสนามแข่งรถ
โอ้
ไปแล้วจะอยู่ในอาคารหรือว่าอยู่ด้านนอกดีใช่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 ขับรถได้โอ้ยรถมันชนเตมันขับรถชน
อุ้ย ขับรถได้เหรอ มันมีคนจับจองรถกันนะ เองเขาขับรถอยู่เนี่ย
มันมีคนไปกับตัวเองเนี่ยเมื่อกี้เขาเห็น
เต็งมาไหม
เขาเดี๋ยวเขาหาที่แอบก่อนดีกว่าเดี๋ยวเขาเข้าแถวแถวอาคารก่อนน่าจะปลอดภัยนี่เขามาอยู่ข้างในแล้วนี่ขึ้นมาอยู่ด้านบนเอาเฮ้ยติดเตงเขาอยู่บนธงด้านบนเตงอยู่ไหนอะ เฮ้ย
ไหนอุ้ยอุ้ยโวคาโนอ่ะเต็งระวังนะ
ภูเขาไฟระเบิด ภูเขาไฟระเบิดระวัง อุ้ย
ระวังนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 เสาพัง
อุ้ย อุ้ยระวัง
เสาพัง
ดูวิถีของไอ้ลาวาให้ดีโอ้โห
โอ้
มาเป็นเม็ด มาเป็นเม็ด เฮ้ย
ระวังนะ
มันกระจายได้แบบสุดยอดมาก
มีรถเหลือไหมเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยเต็งอยู่นั่น
อยู่นั่นใช่เขาอยู่
ระวังนะ
ตาย
โอ้ย <laughs> เต็งตายเหรอ
เม็ดแดงๆมาใส่
ตายได้ไงอ่ะ
หน้า
เต็งโดนเท่าภูเขาไฟลาวาใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวเขาไปดูดิใครจะรอดมั่ง
เขาอยู่บนต้นไม้ดีกว่าเขาก็โดดอยู่บนต้นไม้เห็นไหม
ไหนไหนอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วน่าจะรอดนะ
มีคนอยู่ที่ภูเขาไฟด้วย
มันไปแอบอยู่ใกล้ๆเลยอะเห็นป่ะ
อุ้ยอุ้ยเรากลัวไอ้เนี่ยใหญ่วะ
ตายป่ะ
ตายนาทีสุดท้ายอ่ะ
ว่ะโอ้ยประมาทจะเด้
อยู่บนต้นไม้ไง
Happy Home บ้านแสนสุขเฮ้ยบ้านแสนสุขจริงด้วย
โอ้บ้านน่ารักนะ
เออมาดูดิ
เป็นบ้านเดี่ยวมีสนามเด็กเล่นด้วยอยู่ไหนเดียอยู่ในบ้านหรือสนามเด็กเล่นดี
อยู่ในบ้านคนมันอยู่ในบ้านเยอะ
ก็อยู่ในบ้านชั้นหนึ่งไปก่อน
ต่อชั้นหนึ่งฮะ
เผื่อมีอะไรขึ้นมาได้ออกง่ายอ่ะ
ชอบมีน้ำท่วมมีชอบบ้าอะไรก็ไม่รู้เขาขึ้นมาดูชั้นสองแล้วโอ้ยมีคนเหลือครึ่งตัวแล้วเอง
โอเค
<laughs> ดูดิเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอากระโดดออกไปแล้วท้องฟ้าแบบนี้นี่อากาศหนาวเหรอหรืออะไรไม่รู้ทอร์นาโด
อุ้ยทอร์นาโดมาอีกแล้ว
ว้าว ว้าวว้าวว้าวอ้าวตายทันที
ว้าว ว้าว ไม่
เฮ้ยหัวปิว
เองเขาโดนทับ
เตงเขาตายแล้วอะไรวะ
เองเขาโดนทับ
บ้านแสนสุขบ้าอะไรดูดิ
เขาอยู่ใต้บ้านโดนทับอ่ะ
เอ้าขึ้นมาได้ไหมตอนนี้
ขึ้นไม่ได้โดนทับนอนนอนเป็นอัมพาตอ่ะ
<laughs> นอนเป็นอัมพาตเลย
ก็ไม่ตายนะ
เอองั้นก็อยู่ต่อไปเตงเขาว่าเตงน่าจะโดนแล้วแหละก้อนมันกำลังจะไปหาตัวเอง
เต็งตายแล้วเหรอ
เออเขาตายนานแล้ว
อุ้ยเปิดแล้วเปิดทางแล้ว
หนีหนีเอ้าเอารอด
เออเขารอด
เออใช้ได้ใช้ได้
เขานอนแบบนอนเป็นผักอยู่อ่ะเขาหัวล้านเนี่ยตอนเนี้ย
<laughs> ไอ้แกะ <laughs> แขนหายไปข้างหนึ่งด้วย Station Fur อะไรเนี่ย
โอ้ดูไปปั๊มน้ำมัน
โอ้เอ้ยรู้สึกว่าปั๊มน้ำมันนี่ขับรถได้เอ้า
นี่ ไปไหนดี
เฮ้ยขอไปด้วยเพื่อน
เดี๋ยวเขาจะหารถขับ
เตงเขาอยู่กับคนคนหนึ่งเขาอยู่ในรถมันพาเขาขับรถอยู่เฮ้ยมันชนระวังเตงมันชนเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฝุ่นทรายฝุ่นทรายเหรอเฮ้ย
อ๋อ อุ้ย เราต้องเข้าลองเข้าอาคาร
เออปิดจมูกด้วยปิดจมูกอุ้ยพายุทรายใช่ไหมเอ่ยทุกคนมันเข้ามาแอบในนี้ เฮ้ยพายุทะเลทรายที่แสนน่ากลัว
เอาไง
sandstorm พายุทรายเตงระวังนะมันจะมีอะไรพัดมา
อุ้ย ดูทรายจริงด้วย
มันจะมีอะไรพัดมาใส่เอาละเอาละสิเตงมาแอบนี่เชื่อเขามาแอบนี่
อุ้ย แบบไหน
เดี๋ยวลมมันพัดมาจากฝั่งนู้นเออแอบทางเนี้ย คนฝั่งนู้นน่าจะโดนอะไรพัดมาก่อนโอ้โหโอ้โห
แบบนี้นะ คนอยู่ในนี้แล้วรอดเนาะ
น่าจะรอดน่าจะรอดเฮ้ยดูดีๆนะว่าประตูฝั่งไหนหรือว่ากำแพงอันไหนถล่มก่อนมีรูนิดนึงเฮ้ยเตงเห็นป่ะฝั่งนั้นอะฝั่งนั้นอะ
ใช่ ไหนอุ้ย
มันเป็นรูมันเป็นรูนิดนึง
มันที่หน้าเนาะน้องอะ
เออใช่ใช่แต่ข้างนอกอะโคตรอันตรายเลยเต็งดูดิโอ้โห
โอ้
ในนี้แหละในนี้แหละดี
เราควรอยู่ในนี้ไหม
ใช่ใช่
ในนี้ปลอดภัย
มองดูให้ดีว่าตรงไหนเฮ้ยเป็นรูเป็นรูมานี่มานี่หลบมานี่กันเออนี่มาแอบระหว่างตรงนี้ก็ได้
โอ้ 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 ตรงนี้นะ
เออน่าจะใช้ได้อยู่
ไม่มีกำบังเนาะ
ใช่ใช่เนี่ยตามเข้ามาเรื่อยๆรับรองว่าเขาจะพาให้เต็งรอดแน่นอน
รอด
เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเอาชีวิตรอด
ตรงนี้ดีกว่าเองบำลากำลังจะพัง
เฮ้ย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 เต็ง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 
เอง
เต็งไปไหน
อยู่ตรงนี้ดีกว่าคนอยู่เยอะ
อ้าวเขารอดแล้วเขารอดรอดรอด
เองตายวะ รอดรอดเขาก็รอด
เย
อ๋อ้ รอดอีกแล้วเขาไม่อยากหัวล้านเลยอะ
เต็งกระโดดลงไปตายดิ
<chuckles> มันจะได้รีตัวใหม่เหรอ
เออมันจะได้รีตัวใหม่ได้
ได้เดี๋ยวเขาโดดแล้วนะ
เออ
ว้าปาร์ตี้อะไรเนี่ย
ปาร์ตี้พาเลทโอ้
ว้า
เนี่ยเป็นไงกลับมาเหมือนเดิมละ
โอ้ยคึกคืนนะ
เออที่นี่แบบคึกคืนว้าวไปเล่นไวกิ้ง
เออเองไปเล่นเครื่องเล่นกันไหม
เขาเล่นไวกิ้ง
เร็ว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 
เขาจะเล่นไวกิ้งแบบนี้
คนแห่กันไปแล้ว
นี
โอ้ย่นั่งนั่งได้นั่งไหม
ได้นั่งได้นั่งทำไมนั่งแล้วมันไม่โยกวะ
เองเขาขึ้นเสาอะนะ
อุ้ย ขึ้นเสาแล้วเหรอ
ใช่เขาขึ้นข้างบนเลย
เขาไปด้วยนี่เขาปีนไปอยู่ปึ๊บปึ๊บ
แต่ถ้ามีทอร์นาโดนี่คือแย่เลยนะ
เต็งระวังนะเวลาลงอ่ะลงแบบค่อยๆนะปีนลง <laughs> กระโดดลงนี่
เดี๋ยวร่วงตายนะ
เออกระโดดลงนี่ตายนะเฮ้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวอ้าว
อะไรอ่ะ ว้า ว
อ้าว
นายก็ตกน้ำตาย
เต็งเขาปิ้วโอ้โหอะไรยังไม่ทันเล่นเลย
ตายไปเร็วมากไม่น่าอยู่ที่สูงก่อนเลย
เต็ง ดูมันสั่นสะเทือนดิ
โอ้
โอ้กำลังจะสนุกเลยอ่ะอะไรวะเนี่ย
ใครอยู่ทางแบบชั้นหนึ่งก็คงปลอดภัยเนาะ
เออเตงนู่นตรงที่ปลอดภัยเป็นลานโล่งๆเหลืองๆอ่ะเห็นปะ
ม้าหมุนก็ได้นะม้าหมุนอ่ะ
เออนะม้าหมุนก็ยังมั่นคงอยู่โอเคนะครับผมตอนนี้ก็มาเดี๋ยวมาเล่นเป็นตาสุดท้ายกันดีกว่าดูซิว่าจะเป็นยังไง
หรือว่าด่านอะไรแล้วก็ภัยพิบัติอะไร
เอ้ยด่าน
โอ้ปั๊มอีกแล้ว
เออด่านนี้แก คราวนี้
อ่ะคราวนี้เราไปไหนกันดีเขาว่าเขาอยู่บนต้นไม้เหรอ
เหรออยู่บนต้นไม้น่าจะรอดใช่ไหม
ไหมวะ
เฮ้ยรถจะชนรถจะชน
ดีไหมนะ
เฮ้ยรถจะชนไอ้พวกนี้มันขับแบบ
โอ้ย หรือว่าเราอยู่ในร้านเหมือนเดิมดี
เดี๋ยวเขาลองขึ้นร้านไปด้านบนดีกว่านี่ชั้นสอง
เหมือนมันเป็นแบบดาดฟ้าอะเนาะ
เออข้างบนปั๊มก็น่าสนใจนะ
อ๋อบนนั้นน่ะ มันสูงกว่าของเราอีก
แต่ถ้ามีอะไรปุ๊บเราลงแล้วก็เข้าร้านได้เลยไงจากตรงเนี้ยสักพักหนึ่งฟ้าผ่าหัวหรือว่ามันจะเป็นภูเขาไฟวะ
โอ้ <chuckles>
ภูเขาไฟมันมาอยู่ตรงเนี้ยดูดิ
โอ้ยภูเขาไฟอ่ะเราเดินไปที่ภูเขาไฟกันดูไหมถ้ามันเป็นภูเขาไฟนะเขาเห็นด่านที่แล้วอ่ะคนไปอยู่กันเต็มเลย
ไม่แต่มันจะไปถึงอ่ะมันมีน้ำล้อมอยู่ด้วยเฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยได้ไง จริงๆด้วย
ไหนดูดิ ไปไป
เขาลองนะเขาลองนะ
ไปไปเขาไปด้วยเออได้อยู่โอ้ยเจ็บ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 นิดนึง
เออเออ มาเร็วมาเร็ว
มาแล้ว
ปลอดภัย
ปลอดภัยปลอดภัยจริง
เขาอยู่ตรงปล่องเลยเนี่ย
มันบอกว่าให้ไปให้ไกลจากภูเขาไฟแต่ว่าเรามาตรง <laughs> เรามาอยู่ตรงปากปล่องเลย
อยู่ข้างใต้
อ้าว
เฮ้ยระวังเป็นตายเหรอ
เออเขาจะไปดูว่าภูเขาไฟมันพ่นยังไงเต็ง
เหมือนแบบเหมือนคนที่แบบพร้อมจะตายอ่ะ
<laughs> เออเหมือนคนที่แบบว่าตายโง่ๆอ่ะตายเพราะแบบความอยากรู้อยากเห็นน่ะ
เหมือนคนกำลังยิงปืนอยู่แล้วเราไปอยู่หน้ากระบอกปืนอ่ะ
เออรอดรอด
ใช่ รอดว่ะอีกด่านไหม
อีกด่านก็ได้ไป
มาเดี๋ยวมาดูกันว่าอีกด่านหนึ่งเต็งจะรอดไหม
น่าจะรอดแหละถ้าแบบไม่พิเรน
<laughs> เมื่อกี้ตัวแตกเลยไหม
กระจายอุ้ยอะไรเนี่ยสวนอะไรสักอย่าง
สวนเหมือนสวนสาธารณะ
อ๋อเป็นอย่างนี้เฮ้ยหรือว่าขึ้นไปตรงวงทุกคนแห่กันมาเฮ้ยอย่าเบียดดิคนนี้นี่
ว้า ไหน ขึ้นมาเลย
โอ้ยหน้าบึ้งด้วยคนนี้
ดูดิว่าภัยพิบัติอะไรคนมาตรงนี้กันเต็มเลยอ่ะ
เออเนาะไม่พายุก็อะไรสักอย่างนะ
อืม มันดูปลอดภัยไงตรงเนี้ย
มีคนเข้าไปร้านค้าด้านล่างด้วยเข้าไปเบียดกันแบบ <laughs> ทอร์นาโด
อู้ทอร์นาโด
หนี
ระวัง
เมื่อกี้ตกจากที่สูงเสียเลือดเลยเฮ้ยคนในร้านค้าน่าจะตายหมดแล้ว
โห ตายตายต้องตายแล้วแหละ
หนีหนีหนี ไปให้ไกล
โอ้ย
ไปให้ไกล
ว้าย
ไปเต็ง
ไม่ไม่ ไม่
เต็งอยู่ไหน
แขนเราด้วนหัวล้านแต่รอดอยู่
เฮ้ยเฮ้ยมันมาทางนี้มันมาทางนี้หนีหนีโอ้โหลมมันกำหนดทิศทางไม่ได้เขาเห็นคนกำลังปิว
โอ้ย โอ้ย
<laughs> เห็นคนนอนตายเยอะ
เองเขาเห็นเอง
เอ้ยรอดรอดรอดเย
หนีไหนนี่เอ้า
่
รอด
เรียบร้อยเฮ้ยเป็นโหมดที่เหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยลุ้นด้วย
โอเคนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นการเล่น Roblox ที่ตื่นเต้นนะครับสำหรับในครั้งนี้แม่กลับมาเล่น สนุกสนานดีเหลือเกินสำหรับใครที่อยากจะให้ผมนะครับเล่นเกม Roblox ในด่านไหนๆนะครับยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยจะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันนะครับผมแล้วก็เกมอื่นๆนะครับในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปละมาบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายคนพิการ <laughs> จุ๊บๆแขนขาด
จุ๊บจุ๊บ
อ้าวฝนกด
<laughs> โอ้ยผมรอด